เฮ้ยเราก็เจอแล้วกับเจ้าโกลเด้นตาตีแล้วก็มีเขี้ยวน้อยๆอยู่นะฮะด้านล่างด้วย อ่ะคือเริ่มเรื่องเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพชรเนี่ย มีเรียกว่าเป็นมีโรคภาวะทางจิตที่โอเคมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ถึงกับขั้นที่ที่รุนแรงมากละกันฮะแล้วก็อยู่ในช่วงการรักษาแล้วก็ด้วยความที่ขอเกริ่นว่าตอนแรกๆเนี่ยเพชรอยากแค่เฮ้ยอยู่บ้านเลี้ยงหมาทำงานพอละอันนี้คือคือจุดมุ่งหมาย <laughs> เอานอนนอนไปละ เล่าปุ๊บนอนเลย
<chuckles> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมอ่า
นะ ครับจุดมุ่งหมายว่าเอ้ยอยู่บ้านเลี้ยงเลี้ยงน้องหมาก็โอเคละฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจเลี้ยงน้องหมา นะครับเข้ามารับน้องหมาเข้ามาตัวนึงก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือ เอ้ยเราก็ไม่นึกว่าฟาร์มมันจะอยู่ไกลบ้านเราเราก็โอเคขับแว้นมอไซค์ไปแล้วก็พอไปถึงฟาร์มเสร็จปุ๊บโอ้โหมันแบบสี่ห้าสิบกิโลเลยอะไรเงี้ยพอไปถึงฟาร์มก็อุ้ยลูกลูกหมาละลานตามากเลย Golden Retriever ละลานตาเลยนะฮะแล้วก็เราพอเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บเราก็ไปเข้าไปดูในคอกน้องหมาต่างๆเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะมีตัวหนึ่งที่เขาอะเอานมมาเสิร์ฟลูกหมาก็จะไปรุมกินนมแต่ว่ามีตัวหนึ่งไม่กินนะมีตัวหนึ่งไม่กินแถมยังแบบอึโชว์ต่อหน้าเรานะเราก็เลยแบบพี่ครับเอาตัวนี้ <laughs> เอาตัวนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยได้เป็นกู๊ดบอยมาครับ ตอนนี้ประมาณอันเนี้ยเข้าปีที่สามเอ้ย จะเข้าปีที่สี่แล้วครับตอนนี้น้องบอยอายุสามขวบกว่าๆละสามขวบครึ่งละฮะ เริ่มต้นมันคือเราตอนนั้นเนี่ยเพชรอะอัพ TikTok นะฮะอัพก็คืออัพตามช่องแบบตามปกติอะไรของเราเรียบร้อยเลยนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็เฮ้ยอัพน้องหมาลงไปเพราะแบบมันคือชีวิตประจำวันของเราน้องหมาตอนนั้นของเราก็เริ่มซนละก็เริ่มมีวีรกรรมบ้างอะไรเงี้ยฮะแบบเฮ้ยเริ่มฝึกขอมือต่างๆได้เราก็เลยลองอัพลงไปพออัพลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยก็มีหลายๆคนเนี่ยชอบมาดูน้องหมาเรามาแซวน้องหมาเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ชอบเป็นคนชอบแซวน้องหมาเพราะเราเป็นคนขี้บ่น นะเราก็แซวน้องหมาบ่นน้องหมาของเราไปอะไรเงี้ยจนจนตอนสุดท้ายมันก็เริ่มพัฒนากลายเป็นเอ้ยอัพทุกวันอัพเกี่ยวกับน้องหมาขึ้นไปเรื่อยๆจนเราไปเจอแบบคอมเมนต์ที่มันมีมากขึ้นที่อารมณ์แบบว่าเฮ้ยวันนี้เขาแบบเขามีบางวันที่เขาเจอเรื่องแย่มาแล้วเขาแบบเจอคลิปของเราแล้วเขาแบบยิ้มได้มาแล้วเขาแบบเจอคลิปของเราแล้วเขาแบบยิ้มได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยกลายเป็นแบบแรงบันดาลใจที่เราอยากจะเฮ้ยส่งอย่างน้อยในวันแย่ๆหรือวันที่อาจจะเขาเจอเรื่องหนักๆมาเขาก็ได้มาคลายเครียดกับคลิปน้องบอยสักนาทีสองนาทีก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับ นี่ครับจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามวิดีโอที่ที่เป็นแบบเป็นแบบจุดเปลี่ยนเนาะเป็นจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างก็เช่นอ่ะมันจะมีคลิปนึงที่เพชรแบบเฮ้ยน้องบอยเนี่ยเหมือนเป็นโกลเด้นกอล์ฟนะเราก็แบบบ่นของเราบอยทำไมนี่เป็นโกลเด้นปลอมหรือเปล่าเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้องบอยผลัดขน ก็เลย อ่าขนน้องก็เลยเป็นสีขาวแล้วเราแบบเฮ้ย นี่นี่เราซื้อโกลเด้นปลอมมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็แซวลงแล้วคนก็เฮ้ย รู้สึกว่าเอ้ยตลกนะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ผู้ติดตามขึ้นมาจำได้เลยว่าพอคลิปนั้นเนี่ยผู้ติดตามก็ขึ้นมาเกือบ หนึ่งหมื่น คนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คลิปที่สองเนี่ยจะเป็นคลิปที่เรานอนเช้ามากคือเราเราทำงานเป็นทำงานแบบกลางคืนอะไรเงี้ยฮะก็คือเราชอบทำงานตอนกลางคืนนู่นนั่นนี่แล้วเราเพิ่งได้นอนตอนแบบหกโมงเช้าและเจ็ดโมงเนี่ยเจ้าบอยก็เอามาละขึ้นมาขย่มเตียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแล้วเราก็แบบ วอกันมีการแบบเฮ้ยต่อสู้กันตึ๊ดตะตึ๊ดตะตึ๊ดตะแล้วพอต่อสู้เสร็จแล้วเราก็นะขอมือหน่อยอะไรเงี้ยเจ้าบอยก็กลับมาให้มืออะไรเงี้ยทั้งที่ตะกี้เพิ่งตีกันมาคลิปนั้นเนี่ยก็ขึ้นไปถึงแบบห้าล้านวิวเอ้ยสองล้านกว่าวิวนะฮะก็เลยทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นจากจากตรงนั้นแล้วก็คลิปคลิปที่ค่อนข้างค่อนข้างมีคนเห็นเยอะก็คือคลิปข้าวเหนียวที่เปิดไปตอนต้นคลิปนั่นแหละฮะ
อื
เป็นเป็นที่ที่ทำให้หลายๆคนรู้จักสื่อต่างๆก็เอาไปลงมากขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยเราก็เจอแล้วกับเจ้าโกลเด้นตาตีแล้วก็มีเขี้ยวน้อยๆอยู่นะฮะด้านล่างด้วย
ม อืม
ถ้าถามว่ากลัวไหมเนี่ยเบื้องต้นเรารับรู้อยู่แล้วว่าว่าเดี๋ยวมันจะมีมีมีอะไรเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ขึ้นเพราะปกติเนี่ยอายุน้องหมาเนี่ยจะสั้นกว่าอายุคนเนาะถ้าเกิดไม่เราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นก่อนนะฮะ ก็ มีฮะมีอยู่ในใจลึกๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพียงแค่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับกับความรู้สึกที่มันเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ก็คืออยากจะให้ตรงนี้มันดีที่สุดก่อน นะครับ
อืม